ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ยาวไป
รัตนาพรพรแฟน เอาขอเสียงหน่อย
ลูกบอลน้ำกันนะคะเด้อ มือสิบนิ้วรัตนาพรขออ่อนไม้แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนก็ได้มินอาจารย์ตามนางครินผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสอนห้องกับใส่แขนสมมาแม่ได้เรียนโอ้ดอกทั้งศิษย์จังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใต้อยู่ซอยแยงคือเห็นแจกเปิดทางคนที่มองเป็นผู้สาวดังของพ่อพระพ่อบอกมาได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนบางคนที่ได้พา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจคนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยเส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึงคือทางคอยรวยเมื่อเด้อแฟนอย่าได้ท้อนะให้มาฟอดให้เงินทองดอกทางนะให้มาฟอดให้เงินทองดอกทางผู้พนักงานได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่เมื่อรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวน้องมาลำอีกเด้ รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวจากความหาเดี๋ยวลุงป้าจะภาพใหญ่อย่าลืมลงขอให้หนูยังคง ตั้งใจแฟ งบ่มีเสียง เดี๋ยวค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะเด้อ ขอเสียงคนที่แห้งมาดีนะคะ เสียงปรบมือสุดๆอีกเทื่อก็แล้วกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
เอามันเป็นเงินเอียงละพระเจ้าแผ่นดินมาหลวดเย้าก็เก่าแต่
บอกตัวจีบตัวแดนเนาะ
เอานี่แม่พ่อนี่แม่
ฮะ ว่าเป็นบ้านเฮา
ที่ เอามันสิใส่ได้เก๋คือบอกเงินบาทเท่าไหร่ไป
เอา ในช่วงนี้นะครับพ่อนนท์นะครับเพิ่นฉลอง200,000 sub เพิ่น200,000ผู้ติดตามนะครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดเสือมาฝากพี่ตอนน้องถึงเสียบ่หลาย แต่ก็มากด้วยน้ำใจขออนุญาตให้ลูกสาวโยนหลุดเนาะนะครับขออนุญาตนะพี่น้องเด้อ
ให้ใหญ่มันย้อนน้ำจากโตเนี่ย
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
เอาผู้ใดสิเป็นเนี่ยคู่คอยเด้อผู้นั้นไร ผู้ใดสิเป็นสู้เป็นแฟน
ย้อนอะไรเด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าไม่ยิ่งยาวเด้อ อันไม่ยิ่งจับแล้วขึ้นมา
โอ้ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตมีจำนวนจำกัดมีโหลเดียวนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ว้าย
หยุดหยุดหยุด
ส่งมอบงานเพลงต่อกันแล้วกันเนาะนะครับซิงเกิลชุดที่2กับพี่กับน้องเอางานเพลง cover จักบาทหนึ่งสักวันของโบโจจักท่อนหนึ่ง
โอเคค่ะ
เพื่อยังว่าถือเพื่อผู้สาวสักหน่อยห้าผิดหวังจากผู้เบา ห้าผิดหวังจากผู้เบาเอาเพลงนี้ไปลองเด้อมันแต่งไปรถก็ต้องห่วงมันดอก
แม่ค่ะ
นี่มาฟังตอนน้องหลาอุ้งอิงลองเอามันจังสะใจสำหรับผู้สาวซ้ำหน่อยหรือผู้สาวที่ผิดหวัง
เมื่ออายกินดองสิไปห้องสิงานว่าผู้ชายนะนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผ บ่ฮักจริงสิสาบสิแสงให้อายถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกได้
ผู้ใดบ่ายใครหำไปหลดเรียนไปดู
สีสาบสีแซง ให้เจ้าถือเขาทิ้งว่าสั่นว่ามันจังสะใจเพราะฉะนั้นผู้บ่าวผู้สาวคือกันขันผู้บ่าวเอาเพลงหัวหน้าโจไปลองเด้อขันผู้สาวเอาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งครับกับงานเพลงจบแบบบ่เทซิงเกิลที่2ครับ1วัน3ล้านวิวกับงานเพลงนี้ครับ
เรียกเขาสาอายค่ะ หนึ่งผลงานเพลงสาๆนะคะเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ
ผู้ใดลอยบ่ายดากเคยว่าหัน กลับไปบ้านแล้วไปหาหมอถ้ำผูกแขนเด้อ มันติดป่วยดิ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ มาหอนมาเอา
เก่าๆกางเกงขาดเทาเสื้อแหบน้ำปุย หน้าบอกคุยลุยออกทางผู้ให้ผู้ไปบ้านป่า เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากหูจักกัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน โอ้โตฟังฉันบ่พอ เว้าก็เว้าเนาะอายคนผู้หลอกให้เห็น กะบัก ป้าเฮ็ดป่าพักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันพอยอบ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลง อยากอายอายคนสั่งมาลองสนเด็บกาเป็นหนหากันไทยบ้านกับคงว่าพื้นปงปงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปดโต เป็นแฟนอายคงบ่สมกว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ป้าขีดป้าแล้วให้เป็นผู้สาวเข้านาเข้าให้ บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดา คมคม ขอบพระคุณนะคะคุณพ่อ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ200ใส่ใหม่
โอ้ย ว่ามันปิ้งปลาหมึกที่สนอก บัดเขาหล ให้ใบลอย บัตรตลกเรามิตรใบเศร้า คอยเก็บคอยออมไปเด้อเว้ย แต่มันก็ได้ใบลอยดอก
ลองได้ซอยกันลองค่ะ ญาติอายอายคนสั่งมาลงสนแนมตาเป็นหงหากันไทยบ้านกับคงว่าพื้นปองปองว่าน้องบ่สน ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะโต เป็นแฟนอายคงบ่สนว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสายน้องก็จะเห็นว่าพอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ป้าที่ป้าแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหนาวเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาคงน้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเขาสายน้องบ่สมอายดอก
6 เดือนผ่านไป ผู้เบาได้ผู้สาวใหม่ อีหลาก็เลยนั่งไห้อยู่ข้างกอกล้วยผู้เดียว
ขอบคุณค่ะ